Don't you go breaking my heart. I'm only done putting it all back together. It's a Christmas kind of love. I only want it if it means it's forever.
Hi สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมารีโนเวทห้องกันเย้วันนี้เป็นวันที่2ธันวาเดือนธันวามันมีกิจกรรมอะไร ก็ต้องกิจกรรมวันคริสต์มาสใช่ไหมล่ะเลยจะมาแต่งห้องกันดีกว่าก็จะแบบมาจัดการห้องที่มันรกมากๆเราก็ซื้อของมาแล้วคือทุกคนเราจะบอกว่าเราอะ ซื้อต้นคริสต์มาสไว้ตั้งแต่ต้นพฤศจิกาแล้ววันนี้ก็เลย ถึงเวลาสักทีเราจะขอบ่นอย่างหนึ่งก็คือเป็นเดือนธันวาที่ไม่หนาวหนาวอยู่ช่วงประมาณแบบ ปลายพฤศจิ2วัน ลืมว่าวันนี้เราจะมีการแกะพัสดุกันพัสดุอะ มาส่งแบบ รัวๆมาก ชิ้นที่2ชิ้นที่3ชิ้นที่4ไปห้องกันดีกว่าไปกันเลย Let's go
นี่นะครับ อย่างแรกที่เราจะทำก็คือเก็บ ข้าวของที่อยู่ในห้องออกไปให้หมดก่อน แล้วเราก็จะกวาดห้องกัน อ่ะ เอาอีกละ เก็บห้องได้ไม่นานก็เห็นของเล่นใหม่ละ สภาพ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเอ่ย หลังจากที่เอาของออกไปนั้น เห็นสภาพห้องตัวเองไม่ได้ ทนดูไม่ได้เลยแบบ รกสุดๆ โอ้ my god
เมื่อกี้นะครับเราก็ได้จัด ห้อง ไม่ได้จัดห้องเมื่อกี้เราก็ได้เคลียร์ของในห้องไปตอนนี้คือห้องโล่งมากไม่มีของ เลย ต่อไปหลังจากที่เราจัดของเสร็จแล้วเราก็จะมาวาดกำแพงคือจะบอกเหตุผลว่าจริงๆอ่ะก็อยากซื้อวอลเปเปอร์มาติดแต่หาไม่ได้ด้วยความที่เราซื้อสีมาแล้วไงเราก็เลยวาดเอาเลยแล้วกันก็คือเราจะวาดตรงนี้ นี่กำแพงตรงนี้ นี่เราจะวาด เตาผิง นะฮ่าฮ่า นี่เราจะวาดเตาผิงก็คือเราร่างแบบไปแล้ว หนึ่ง ก็คืออันนี้ก็คือที่ร่างไว้ด้วยความที่แบบเป็นคนที่ชอบเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้วก็เลยเห่อมีความเห่อมากก็เลยแบบอย่างน้อยก็อยากให้มันมีอะไรที่แบบ สื่อถึงคริสต์มาส ในทุกๆปีของเราถึงจะเป็นเดือนไหนก็ช่างแต่ก็อยากให้มันแบบอยู่กับเราไปตลอด แล้วก็เลยคิดว่าจะวาดเตาผิงกันตรงนี้ ก็คืออันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราซื้อมาแล้วก็เตรียมมาไว้ ก็จะวาดนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นจานใส่สีอันนี้ก็จะเป็นที่ล้างพู่กันอันนี้ก็จะเป็นที่ผสมสีแล้วก็จะมีสี อันนี้หาซื้อไม่ได้สีน้ำเงินอ่ะมันหมดนี่แล้วก็จะมี พู่กันดินสอบรรทัด แล้วก็จะมีนั่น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 แล้วก็แบบของเรา โอเค
ขั้นตอนแรกที่เราจะทำก็คือการร่าง แบบขึ้นมาก่อน อันนี้ก็ จะเริ่มร่างตั้งแต่ตัว เตาผิงเลย แล้วก็จะได้เก็บรายละเอียดโดยการ วาดต่างๆนานาแบบไฟ ต้นไม้กรอบรูป อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือขึ้นร่างเตาผิงก่อน เพื่อจะได้ วัดได้ว่าจะเอาประมาณไหนนะ
นี่ตอนนี้เราก็ร่างเสร็จแล้วก็ อาจจะดูเละๆหน่อยเพราะว่ามันคือแบบร่างยังไงล่ะมันก็จะเป็นเปลวไฟที่ดูไม่เหมือนเปลวไฟเลยแต่ก็ใช้ได้อยู่รูปภาพเดี๋ยวเราจะไป วาดรูปข้างในอยู่แล้วก็จะมี หางต้นไม้นี่แล้วต่อไปเราก็จะมาระบายสีกัน นี่คือหน้าของคนที่ ไม่ชอบศิลปะแต่ต้องมาทำงานศิลปะ ออกมาสวยอยู่แต่ต้องดูตอนระบายสีถ้าระบายสีออกมาเลยนี่คือจบเท่านั้นแบบ
อันนี้เราก็จะเริ่มจากการผสมสีก่อน โดยเราจะ ผสมสีให้มันออกไปทางน้ำตาลดำๆ เพื่อที่จะได้เอามา ระบายเป็นพื้นหลังของเปลวไฟนะ จะได้แบบให้ไฟดูมีความพุ่งออกมาแบบให้มันสมจริงมากขึ้นอะไรประมาณนี้
ตอนนี้นะครับเราก็ระบายสีพื้นหลังของไฟ สู้ๆ fighting เพื่อห้องที่ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักของเรา
หลังจากที่เราระบายสีพื้นหลังของเปลวไฟเสร็จแล้ว เราก็จะมาระบายสีอิฐ ที่เป็นส่วนของเตาผิงนะ นี่เราก็จะ ระบายโดยการที่ผสมสีให้มันมีความตัดกันแบบ อันนึงเป็นสีแดงที่ออกโทนสว่าง มีสีน้ำตาลที่มันเข้มบ้างอ่อนบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อให้มันดู มีมิติมากขึ้นนะ หลังจากที่เราระบายสีอิฐไปได้โดยประมาณนะ เราก็เพิ่งนึกได้ว่า ต้องมาตัดเส้นขอบของอิฐเพื่อให้มันดู ชัดมากขึ้น เพราะว่าถ้าไม่ตัดเส้นนี่มันจะดู กลมกลืนกันเข้าไป แล้วมันจะ ดูไม่ออกว่ามันเป็นอิฐเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องอะไรประมาณนี้นะ นี่เราก็จะเริ่มตัดเส้นก่อนแล้วก็จะได้ลงสีต่อกัน
ทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังตัดเส้นแบ่งสีกระเบื้อง ดำมาก โอ้โหดูเล็บ สภาพแต่ตอนนี้ก็คือเหลือตัดสีกระเบื้องแล้วก็ลงสีกระเบื้องอีกนิดๆหน่อยๆนี่ตอนนี้เราก็ถึงได้ประมาณนี้ละ ใช่เดี๋ยวขอไปทำก่อนเพราะว่าตอนนี้ บ่ายสองครึ่งแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน ไป fighting สู้ๆกันเร่งมือหน่อย
นี่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เพราะว่าตรง อิฐใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนเห็นครั้งแรกก็คือ คิดในใจเลยว่าโอ๊ยสวยมากต้องสวยแน่จะรอดูตอนจบกันว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้ครับทุกคนเราก็ ระบายสีข้างล่างเสร็จแล้ว แล้วก็จะเหลือข้างบนตรงนี้ นี่อันนี้ก็คือเปื้อนหมดมาก <laughs> เปื้อนหมดแล้ว นี่ดูดิครับ โหอะไรบ้างไม่รู้แล้วคือตอนนี้พื้นเต็มไปด้วยสี มันก็สวยทุกคน คือเอาจริงๆมันสวย รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมาก ที่แบบทำต่อก่อนแต่มันจะ ลากยาวเกิน ตอนนี้นะครับก็ระบายสีกระเบื้องเสร็จแล้ว เหนื่อยมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4:10 เหลือ ขอบขอบตรงนี้ แล้วก็มีกรอบรูป แล้วก็มีต้นไม้ตรงนั้น แล้วก็ยังไม่ได้จัดห้องเลย ดูห้องตอนนี้ก็คือโล่งมาก นี่คือสภาพห้องตอนนี้ เหมือนเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ <laughs> ก็คือด้วยความที่เราจะทำอันนี้เสร็จใช่ไหม เราจะรอสีแห้งค่อยเอาของเข้ามาแล้วก็ตกแต่ง ก็คือเริ่มทำตั้งแต่ประมาณ เที่ยงเที่ยง ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นโอ้3-4 ชั่วโมง นี่ฉันอยู่กับศิลปะที่ฉันไม่ชอบ 3-4 ชั่วโมงรอรู้สึกดีเหมือนกันนะที่ได้ทำเหมือนแบบคลายเครียดได้อยู่ หรือว่าจะเครียดกว่าเดิม ตอนทำเนี่ยก็คือไม่ได้แตะโทรศัพท์เลย ไม่ได้เล่นโซเชียลอะไรเลย เหมือนเป็น social detox ในตัวด้วย โอ้ย หลังก็ปวด เจอกันตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ปิ้ว
ลำดับต่อไปเราก็จะมา ระบาย สีของ ไม้ที่อยู่ข้างๆอิฐของเตาผิงกันนะ แล้วก็ เราก็จะเริ่มมาเก็บรายละเอียด แล้วก็จะระบายสีรูปภาพ ระบายสีต้นไม้ และสุดท้ายเราก็จะจบด้วยการระบายสีเปลวไฟ จะบอกว่าระบายสีเปลวไฟเป็นการระบายสีที่ยาวนานที่สุด ตั้งแต่ทำเตาผิงนี้มา เพราะว่า เติมนู่นเติมนี่เติมนั่น ไม่รู้ว่าจะเติมอะไรเยอะแยะ
Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us.
เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้ว นี่คือ finish ของเรา ดีมาก สวยมาก ประทับใจสุดๆ ภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้มากแบบมากๆ ใช้เวลาทำตั้งแต่เที่ยงตอนนี้5:30แล้วดูมือสภาพมือ นี่ขนาดไปล้างแล้วนะ แล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมตอนนี้คือมันแบบประทับใจอ่ะ คือตอนนี้ต้องรีบเคลียร์ห้องเพราะจะได้จัดห้อง อันนี้แค่ อย่างเดียวยังไม่ได้แบบเอาอะไรต้นคริสต์มาสออกมา ยังไม่ได้เอาของขวัญออกมา ยังไม่ได้ใส่ไฟอะไรเลย
Cheer. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding. For we all like a figgy pudding with all this good cheer.
Coming for attention, E T E N T I. ตอนนี้นะครับเราก็จัดห้องเสร็จแล้ว ก็รกเหมือนเดิมแหละ แต่ก็ ดู เป็นระเบียบขึ้นเยอะมากและจะมาบ่นอย่างหนึ่งก็คือ ตอน เมื่อกี้กดอัด ไม่ติดก็คือตอนที่แบบ ลากเอา ตู้ใส่เสื้อผ้าเอานี่เอานี่เอานี่เอาเตียงผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆนะกดไม่ติด ก็เลยไม่ได้ดูตอนที่จัดเลยอันนี้ก็จะเป็นโดยรวม ก็คือยังไม่ได้ ใส่ต้นคริสต์มาสหรืออะไร แต่ก็ ดูดีอยู่ นี่ตรงนี้เป็นระเบียบขึ้นเยอะมาก แบบพอมันมีกล่องใช่ไหมมันก็จะแบบ ดูเป็นระเบียบตรงนั้นก็จะ เป็นที่นั่งเรียนอันนี้ก็ยังไม่ได้จัดนะอันนี้ก็จะ จัดอยู่ นี่ก็ ที่ห้อยผ้าเช็ดตัว อันนี้ก็เตียง แล้วก็มีจีจี้ อย่างนั้นก็เป็นเตาผิงแล้วก็พัสดุต่างๆนานาที่ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวอาบน้ำก่อน เดี๋ยวจะขึ้นมาแต่งห้องต่อ
A few moments later.
ตอนนี้ก็กำลังรอรูปภาพที่ปริ้นอยู่นะ เพื่อที่จะเอาติดตรงกำแพงเพื่อ ไม่ให้มันดูโล่งเกินไป เพื่อให้มันดูมี อะไรตกแต่งเล็กๆน้อยๆบ้าง แล้วก็นั่งแอคไปจบ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแกะต้นคริสต์มาสแล้ว เป็นต้นคริสต์มาสที่เราซื้อมาจาก DIY นะ199 บาทเองถูกมาก แกะยังไงล่ะ โอ้ ก็จะมีขา โอ้ใส่ยังไงก่อน นี่เดี๋ยวขอจัดรูปร่างดีๆก่อน นี่เราก็จะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสของเราดีกว่า เนี่ยนี่จะเป็นซองที่เราจะมาใส่ของขวัญ นี่แล้วก็จะมีนี่ เห็นไหม เป็นไฟนะ ดูดิ จิ๋วเดียวเอง โซคิวมากอ่ะ แล้วก็จะมีนี้ด้วยนี่ น่ารักเกิน เนี่ยก็จะมีนี้ด้วย เป็นถุงเท้านะถุงเท้าแบบ มินิอยู่ที่นั่นใช่ปะถุงเท้า นี่แล้วก็มีนี่ด้วย เป็นกวางเรนเดียร์ <gasps> น่ารักเกิน นี่อันต่อไปของเราอันสุดท้ายแล้วก็คือ ดาวนั่นเองแล้วก็จะเอาดาวมาใส่ตรงยอดต้นคริสต์มาสเพื่อให้มันเป็นต้นไม้ที่จริงใจ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วยัง ลืมใส่ไฟ โอ๊ยแต่มันต้องใส่ถ่านด้วยลืมซื้อถ่าน ได้ไง นี่ ติดไฟเสร็จแล้วแต่ไม่มีถ่านตอนนี้ก็มา unbox พัสดุกันดีกว่าเย้ เรามาแกะพัสดุกันเลยดีกว่าโอ้ตื่นเต้น Oh my god oh my god oh my god ตอนนี้ก่อนเลยแล้วกันอันนี้น่าจะเป็นผ้า เฮ้ย ไอ้น่ารัก Oh my god นี่แหละที่เราต้องการไหนก็ไหนละพูดเลยดีกว่า เฮ้ย นิ่มจริง อันนี้แล้วกันอันนี้น่าจะเป็น รองเท้า Oh my god ทุกคน Oh my god สกุชี่วะเนี่ย แกะใส่เลยใส่เลยจบใส่เลย ทุกคนเสร็จแล้วน่ารักมากดูแบบ ก็คือเนื้อสัมผัสมันนุ่มนิ่มมากแบบเนื้อใส่สบายมาก เฮ้ยน่ารักเกินตอนแรกอะที่แบบ ที่ได้มาตอนแรกนึกว่ามันจะคู่เล็กกว่านี้อันนี้คือเราปกติเราใส่รองเท้าเบอร์42นะอันนี้มัน ใส่ได้ตั้งแต่36จนถึง46เลยจ้า น่ารักมาก Oh my god นุ่มนิ่มมาก ต้องไปลองต้องไปจัด ทุกคนต้องไปซื้อแบบ Oh my god Oh my god ตอนแรกถ้าดูในรูปจริงๆของน้องอ่ะมันจะดูอันเล็กมาก แต่นี่คือ อันใหญ่มากจ้ะแม่ อันใหญ่มากแล้วก็น่ารักมากด้วยดูดิ อันต่อไปกันเลยอันนี้ดอกไม้ปลอม ไหนดูซิ <gasps> อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย ดอกไม้ช่อนี้ฉันขอมอบให้คุณไม่จ้าฉันเก็บไว้เองดูดิ น่ารักมากอันนี้ น่ารักมากอันนี้เป็นโฟมเดี๋ยว อันนี้ขออนุญาตไม่แกะเพราะว่าเป็นโฟม <gasps> น่ารักคืออะไรนะ อุ้ยเถาวัลย์ มีไฟด้วยจำไม่ได้เลยฉันสั่งไฟมาอุ้ย อันนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์1 บาท อันนี้ก็เป็นไฟ ดูดิ น่ารักอ่ะมาต่อไปเป็นกล่องสุดท้ายแล้วที่เราจะได้ unbox แกะกันอันนี้ก็จะเป็นของร้าน Moon Official นะอันนี้จะเป็นกลิ่นกาแฟกลิ่นอ่ะ หอมมันจะมีความเป็นกาแฟคาราเมลแต่คือแบบให้อารมณ์ทุกคนลองนึกภาพตามนะดูเหมือนไปนั่งอ่านหนังสือที่คาเฟ่ถ้าใครอยากได้ความรู้สึกเหมือนอยู่คาเฟ่ก็คือแนะนำกลิ่นนี้อันนี้จะเป็นกลิ่น <laughs> จะเป็นกลิ่น หุ้ย เดี๋ยวนะขอดูก่อน ก็จำไม่ได้ว่าสั่งกลิ่นอะไรมาเหมือนกันอ๋อ กลิ่นโจโพนี่อ๋อจำได้แล้วที่กดกลิ่นนี้มา packaging เป็นคริสต์มาส <laughs> กลิ่นมันจะเหมือนกับกลิ่นหวานๆนิดๆให้ความรู้สึกลูกอมและนี่ ก็คือการรีโนเวทห้องต้อนรับธีม คริสต์มาส นี่อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งห้องคริสต์มาสของเรานะคริสต์มาสปีนี้ก็อยากจะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ อยากทำอะไรรีบทำซะก่อนจะขึ้นปีใหม่ใครไม่มีแฟนขอให้มีแฟน สาธุ บอกตัวเองด้วยสาธุสาธุสาธุ นั่นแหละแล้วก็อันนี้เป็นการ unbox ของที่สั่งมาจากแอปส้มพิกัดเดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่าง นี้เลย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะก็ไว้เจอกันใหม่คริสต์มาสปีหน้าวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย Merry Christmas เย้ แต่ยังไม่ถึงวันคริสต์มาสเลย บ๊ายบาย ฉันบอกเลยว่ารองเท้าน่ารักมากฉันชอบรองเท้าที่สุด Oh my god